ขณะนี้เราเดินทางมาถึงสถานที่จัดงานกันแล้วนะคะ จัดงานปิดลูกไรอัลวันนี้ค่ะ บ้านดาวสตูดิโอค่ะ สวยงามเชียวค่ะ รับจัดงานเลี้ยงทุกรูปแบบ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องจัดเลี้ยงกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศห้องจัดเลี้ยงนะคะ เอาสแตนดี้ที่แม่ๆอยากได้นะคะ พี่ลินฝากมาให้สอง สองอันนะคะ ได้เอาไปวางไว้ที่หน้าเวทีด้านข้างสองข้างเรียบร้อยแล้ว ยืนหล่อเลยค่ะ แล้วก็จัดแต่งน่ารักมากเลยค่ะ เหมือนเป็นสตูดิโอของไรอันเลย เนี่ยค่ะ
หล่อมากเลยลูก
ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารนะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ อาหารเป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่าเป็น เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือแม่เจ้าภาพนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาติดมือ
จัดน่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ รูปลูกชาย อยู่ตรงนี้เลยค่ะ สองข้างของเวทีนะคะ
เมาคนเฒ่าคนเข้า
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ
โอ้โหเกียงไหลเนี่ยเต้
ป้าจ๋า ไปลองฟังรู้จักว่าเป็นประกันนะนี่ออยหลานประกันเนี่ยค่ะ
ออยที่เลี้ยงน้องมิ้วมาก่อนนะ
น้องแถวเนี้ย
ออยที่เลี้ยงน้องมิ้วมาก่อน
เดี๋ยวลูกไรอันมาก็จะพักที่เรือนรับรองนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินเดินเข้างานด้านนี้
อ่า บรรยากาศ
แม่บอกว่าบรรยากาศสวยมาก บรรยากาศร่มรื่นค่ะ
เจยวนยวนมาโดยตลาด
บรรยากาศดีข้างหลังเป็นทุ่ง <laughs> โอ้ ถมมาสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อ้าว มีนามีเขา <laughs> มีเราที่มางานลูกไรอัลวันนี้งานปิดค่ะ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ เป็นรีสอร์ทนะ ที่นี่เป็นรีสอร์ท